ภาพก็คุณสุชาติ แปรทานะครับ กับอาจารย์โต้งนะครับเหมือนกันเป็นเจ้าภาพกัน ก็วันนี้เดี๋ยวพวกเราขอโมทนาคุณสุชาติแปรทาด้วยนะครับอ่ะสาธุนะครับ วันนี้เป็นเจ้าภาพผู้อาจารย์ประจำตลอดตลอดอาจารย์ไม่นึกอะไรไม่ออกนึกคุณสุชาติแปรทา มาทำบุญเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมถวายองค์ปฐมในวันนี้ได้ถึงยี่สิบสี่กัป องค์ละสิบสองกัปนะครับอาทิตย์หนึ่งอาจารย์พาพวกเราได้รับบุญถึงคนละสี่สิบแปดกัปสี่สิบแปดกัป นะครับสี่สิบแปดกัปโบสถ์ละสององค์องค์ละสิบสองกัปด้วยเนื้อทองเหลือง เป็นพุทธมหาเตชะวันโตที่อาจารย์น้อมคำสอนมา มีฤทธิ์มีเดชมีบารมี ถวายปุ๊บมีวิมานปรากฏข้างบนเลย มีเทวดาคอยแซ่ซ้องว่าครั้งหนึ่ง มนุษย์คนนี้ เมื่อละสังขารแล้วเขาต้องมาอยู่กับเรา เขาจะเป็น สหายของความเป็นเทวดาอยู่กับเราอีกเขามีวิมานปรากฏแล้วขนาดตัวเขายังอยู่ในโลกมนุษย์แม้ ขันธ์ห้าเขายังไม่แตกดับเข้าใจไหมครับเพราะนั้น มีกายสว่างไสวมีฉับพลันบารมีฉับพลันรังสี นะครับ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าเป็นมหาเตชะวันโตผ่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คือสมเด็จองค์ปฐมที่เราถวายวันนี้นะครับ มีฤทธิ์มีเดชเมื่อเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกแล้วเนี่ยเราจะมี มีวิมานมีร่างกายสว่างไสวโดยกายทิพย์ อย่าลืมมหาเตชะวันโตคือยิ่งใหญ่มหาแปลว่ายิ่งใหญ่ มีฤทธิ์มีเดชมีแสงสว่าง มีบริวารมีวิมานนะครับ มีวิมาน ถ้าใครนั่งสมาธิได้ความบริสุทธิ์แห่งใจคือได้กำลังสมาธิเนี่ย ตอนถวายสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยให้หลับตานึกถึงเราจะเห็นภาพสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยลอยขึ้นไปอยู่บนเมฆเลย นะครับเรื่องจริงลอยทะลุเพดานโบสถ์เนี่ยทั้งคู่เลยทุกที่อาจารย์จะเห็นอย่างนี้แหละ พอเอ่ยคำถวายเปล่งวาจาถวายพร้อมกันสาธุลั่นโบสถ์เนี่ย องค์ปฐมซึ่งเป็นกายทิพย์เนี่ยก็จะลอยทะลุเพดานโบสถ์ขึ้นไปเลย ไปอยู่บนเมฆเลยเต็ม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 เสียงเลยนะครับจะได้อานิสงส์ถึง เทวดาเขาฟังอยู่เดี๋ยวเขาเทวดามาเต็มเลย ได้เลยครับ การสวดมนต์เนี่ย <laughs> การสวดมนต์เป็นพุทธานุสตินะครับผู้สวดย่อมเป็นที่รักของเทวดาและผมเพราะนั้นเราเปล่งเสียงออกไปให้เขาได้ยิน นะครับ อะไรนะฮะ ก็ได้แต่เขาอยากเทวดารอบตัวเขาอยากมาฟังด้วยเพราะการสวดมนต์เนี่ยเขาจะมาฟังเยอะเขามีความสุขในการสวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยมปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจ นิยาจามะตติยมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิ สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อธิปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุเอาเป็นพระบาลีและกล่าวตามอาจารย์นะครับคำกล่าวถวายพระพุทธปฏิมากรนะครับ อิมัง มะยังพันเต พุทธรูปัง ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง พุทธรูปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป สมเด็จองค์ปฐมต้น ทรงเครื่องจักรพรรดิ ปางเปิดโลก จำนวนสององค์ ขอพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย จงรับ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ อาโยมยกประเคน
อ่ะยก
อาต่อจากนี้ไปทุกท่านนะตั้งใจประเคนพระพุทธรูปทั้งสององค์นี้ ไว้ในอุโบสถวัดบางเลนเจริญแห่งนี้ขอให้เราทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงต่อไปอธิษฐานให้ดีและก็ประเคนโดยพร้อมกันนะ
สาธุ สาธุ สา
แป๊บหนึ่งนะ เอา เอาตอนนี้ถวายจตุปัจจัยด้วยนะ เป็นค่าน้ำค่าไฟ
อ่ามาเลยจ้ะ
อันนี้ผมถวายกฐินพระอาจารย์ล่วงหน้าเลยพระอาจารย์กฐินสิบสาม
อ่ะ เอามา
ติวหาปุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
ถวายสมเด็จปฐมต้น ขอ ข้าพเจ้าขอน้อมอุทิศบุญนี้แด่คุณพ่อวินัยคำชำนาญอรเทนคำวินัยครับ
ิ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
พี่น้องทุกคนและออกตรง เทวดาตัวเจ้ากรรมนายเวรโรคภัยไข้เจ็บในตัวข้าพเจ้า ขอให้รับโพธิขอให้ขอให้
จันโทปนาราโส ยะถามณิโชติราโส
ขอรับผลบุญในครั้งนี้ ขอพยายมจงรับผลบุญในครั้งนี้เป็นพยานในการทำบุญ
ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค
นายบาลที่ลงโทษสนุ
วินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
เป็นพยานในบุญโมทนาผลในครั้งนี้ขอจง ชื่อบันทึกในบัญชีสีทอง เป็นพยานในการทำบุญครั้งนี้ด้วยเถิด
ชาตารโรธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพลัง อายุโทพละโททีโลวนาโทปฏิภาณโทสุภาสทาตาเมธาวิสุขังโส อธิคชติอายุทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยสวาโหติยตยตุปปัจจติติ เตยตลทาสุขิตาวิลุนหาพุทธศาสเนโลคาสุขิตาโหทัสสเพยาติปิภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีพระธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีพระสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในวัดบางเลนเจริญนี้ มีหลวงพ่อใหญ่เป็นต้นเป็นประธานและเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนายุการแสนโกฏจักรวาลหมู่โลกธาตุจงดลบันดาลให้สาธุชนทุกท่านที่มาร่วมทำบุญถวายพระพุทธรูปไว้ในอุโบสถแห่งนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เมื่อโยมและครอบครัวของโยมคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ถูกต้องทำนองคองธรรม ขอให้พันสำเร็จด้วยพรทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านเทอญ
สาธุ
วันนี้ญาติโยมทุกท่านก็ได้มาถวายพระพุทธรูปนะองค์ปฐม สองเลนเจริญแห่งนี้ เพื่อให้สาธุชนศาสนิกชนทุกท่านทุกคนที่มาไหว้พระนั้นได้มากราบไหว้บูชา ผู้ที่เป็นเจ้าภาพนั้นก็ได้บุญได้กุศลนะเป็นบุญเป็นกุศลและก็ได้จรรโลงพระพุทธศาสนาให้มีความ มีอายุของพระพุทธศาสนาห้า ห้าพันปีด้วยกันก็ขออนุโมทนาทุกท่านวันนี้บัดนี้อาตมาภาพนะเจ้าวาดวัดบางเลนเจริญก็จะ มอบของที่ระลึกของที่ระลึกนี่ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนกันนั่นแหละนะแต่เป็นเป็นองค์ที่ว่าอาจจะติดตัวเราอะไรก็ได้นะไว้ในรถไว้ในกระเป๋าอะไรก็ได้เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ทุกท่าน และก็เป็นขวัญกำลังใจให้ทุกท่านต่อไปนะให้มี กำลังใจและก็ให้ทุกท่านทุกคนนะสุขภาพแข็งแรงและก็ประสบความสำเร็จกันทุกท่านทุกคน อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทันใจที่ว่าญาติโยมทุกท่านทุกคนได้มา ปิดทองไว้ อันนี้ตอนนั้นหล่อแล้วก็ทำเป็นองค์มาเพื่อที่จะแจกจ่ายที่จริงก็ ใช่ที่จริงก็จะนำมาแจกงานกฐินแหละแต่วันนี้เป็นคณะใหญ่เลยมอบให้ทุกท่านทุกคน
ครับ
เ
ครับ
หมือนกันหมดนะ
ผมจะหมด อืม
ให้มีสุข
เอามาเลยครับเชิญ เชิญเลยครับเชิญเลย เชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน